ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
ซี เอฟ อาร์ พี ซ่อมเสาได้อย่างไรไปดูขั้นตอนกันครับ บ้านหลังนี้นะครับปัญหาคือเสานั้นมีความชื้นขึ้นมาจากด้านใต้เหล็กเป็นสนิมดันจนปูนระเบิดครับเรามาทำการซ่อมกันในวันนี้นะครับเริ่มต้นโดยการที่เราสกัดผนังออกทั้งสองด้าน เท่ากับเสาเปลือยๆหลังจากนั้นเราก็จะสกัดคอนกรีตไปถึงคอนกรีตที่แข็งแรงแล้วก็ทำความสะอาดเหล็กที่เป็นสนิมจนถึงเหล็กที่แข็งแรงจากนั้นเราใช้ เค บี สามหนึ่งศูนย์ น้ำยาแปรงสนิมเหล็กทาไปบนเหล็กที่เป็นสนิมและรอแห้งจนข้ามคืนจนเปลี่ยนเป็นสีดำและไม่ติดมือจากนั้นขั้นตอนสำคัญคือการเสริมความแข็งแรงชดเชยเหล็กเดิมที่เสียหายที่นี่เราใช้ จี เอฟ อาร์ พี ในการเสริมชดเชยเหล็กเดิมแทนการใช้เหล็กเส้นเป็นการเสริมยึดไว้ในเหล็กปลอกหลังจากนั้นก็จะผสมในส่วนของอีพ็อกซี่ประสานคอนกรีตทาไปบนเหล็กบนคอนกรีตบน จี เอฟ อาร์ พี ทาแบบตามแนวทาแบบยียีหรือวนๆเพื่อให้เนื้อของอีพ็อกซี่ประสานคอนกรีตนั้นเข้าไปเต็มพื้นที่ ขณะที่ยังเปียกๆอยู่นั้นสำคัญนะครับในขณะที่อีพ็อกซี่ยังเปียกๆอยู่นั้นเราจะผสมในส่วนของปูนซ่อมโครงสร้างชนิดพิเศษแล้วนำปูนซ่อมโครงสร้างที่เราผสมนั้นมาฉาบซ่อม การฉาบซ่อมในเบื้องต้นนั้นเราจะใช้มือในการกดปะ ลงไปเพื่อให้มีแรงกดให้เนื้อของปูนซ่อมโครงสร้างซึ่งมีส่วนผสมของเส้นใยไฟเบอร์นั้นเข้าไปตามซอกตามมุมตามรูพรุนต่างๆปะจนเต็มแล้วค่อยฉาบแต่งจนเสานั้นได้เหลี่ยมได้มุมที่สวยงามจากนั้นครับรอแห้งประมาณสามวันขึ้นไปก็จะมาตัดแต่งผิวให้เรียบเนียนเพื่อไม่ให้มีคมนะครับแล้วเราก็เตรียม ซี เอฟ อาร์ พี ซี เอฟ อาร์ พี ก็คือ Carbon Fiber Reinforced Polymer นะครับเป็นวัสดุที่ใช้ในการเสริมกำลังให้กับโครงสร้าง วัสดุประเภทนี้เป็นวัสดุที่มีมาตรฐานในการออกแบบ เอ ซี ไอ ซี สี่สิบ จุด สอง อาร์ ศูนย์ แปด เป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา มีความเหนียว มีความแข็งแรง ทำงานสะดวก นั่นคือสิ่งที่เรานำมาใช้หรือวัสดุที่เรามานำมาใช้นะครับ ในการติดตั้งนั้นจะต้องผสมในส่วนของอีพ็อกซี่ที่ใช้กับ ซี เอฟ อาร์ พี โดยเฉพาะฉาบไปบนเสาเดิมหนาประมาณ สองถึงสาม มิล แล้วนำแผ่น ซี เอฟ อาร์ พี นั้นมาติดบนอีพ็อกซี่ติดแล้วก็จะใช้ลูกกลิ้งในการรีดไปเพื่อให้อีพ็อกซี่กับแผ่น ซี เอฟ อาร์ พี นั้นแนบสนิทเข้าด้วยกัน รีดจนแนบสนิทแล้วเราถึงจะไปผสมในส่วนของอีพ็อกซี่ประสานกับ ซี เอฟ อาร์ พี นั้นมาฉาบเก็บเพิ่มบนแผ่น ซี เอฟ อาร์ พี ชั้นหนึ่งนะครับ นี่คือการทำงานทำไมเราถึงเลือกใช้แผ่น ซี เอฟ อาร์ พี ครับ เพราะแผ่น ซี เอฟ อาร์ พี นั้นเป็นมาตรฐานในการออกแบบ เอ ซี ไอ ซี สี่สิบ จุด สอง อาร์ ศูนย์ แปด นั่นเอง เป็นวัสดุที่มีความเหนียว มีความแข็งแรง ทำงานสะดวก ทำงานง่ายนะครับ ในความสะดวกและง่ายนั้นแต่ได้ความแข็งแรงมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีการคำนวณโดยวิศวกรนะครับเพื่อให้การใช้งานนั้นเป็นไปตามหลักวิศวกรรมและความถูกต้องในการใช้งานแต่วันนี้ครับสัญชัยขนานช่างรู้คู่บ้านพร้อมกับคุณสุวิชาภรักษาที่เป็นผู้ให้คำแนะนำในการใช้วัสดุนั้นเราเลือกใช้วัสดุตามคำแนะนำของการใช้วัสดุและช่างรู้คู่บ้านนั้นเรามาทำคลิปในการใช้วัสดุนะครับซึ่งผ่านกระบวนการของวิศวกรในการคำนวณมาแล้ว เมื่อเราติดตั้งและฉาบโดยใช้อีพ็อกซี่ประสานคอนกรีตฉาบบนผิวของ CFRP แล้วก็จะทำการโรยทรายครับการโรยทรายนั้นเป็นการโรยทรายนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้เราสามารถที่จะใช้ปูนฉาบมาฉาบให้ติดถ้าเราไม่โรยทรายบนอีพ็อกซี่นั้นมันจะมีความมันซึ่งจะไม่สามารถฉาบปูนทับได้นะครับเราจะโรยทรายบนอีพ็อกซี่ที่เราฉาบบางๆไว้ชั้นที่สองต้องฉาบให้มิดในส่วนของแผ่น CFRP ที่เราหุ้มไว้นะครับนั่นคือขั้นตอนในการทำงานครับการโรยทรายนั้นโรยทรายแล้วต้องโรยแห้งครับแล้วเราก็จะมาก่อผนังกับเสาเหมือนตามปกติเลยครับก่อด้วยอิฐมอญหรืออิฐมวลเบาหรือแผ่น อี พี ดี แล้วก็ฉาบปูนฉาบปูนแต่งผิวบางเสร็จก็สามารถทาสีได้ตามปกตินะครับนั่นคือขั้นตอนในการทำงานครับวันนี้สัญชัยกนานช่างรู้คู่บ้านเรามาอยู่หน้างานและนำขั้นตอนในการติดตั้งแผ่น CFRP การฉาบซ่อมเสาด้วยปูนซ่อมโครงสร้าง นะครับนั่นคือขั้นตอนในการซ่อมโครงสร้างเสาด้วยปูนซ่อมโครงสร้างชนิดพิเศษและเสริมกำลังด้วย CFRP ให้มีความแข็งแรงสนใจสั่งซื้อได้ที่สัญชัยขนานช่างรู้คู่บ้านโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ไลน์ แอดสัญชัยตัดแบ่งขายพร้อมทีมงานรับทำครบวงจรครับขอบคุณมากครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ